สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องบ้านไร่ชัยชาญคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้พามาผสมงัวเนาะจ้ะ อันนี้หมอเพิ่นมาผสมงัวให้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงแลงๆจ้ะ ห้าหกโมงแลงเนาะจ้ะ เอ่อ ผสมไอ้ประดู่แดงเนาะจ้ะ เค เอฟ เจ็ดสอง ผสมไปนี่รอบที่สองจ้ะ เพิ่นมา เพิ่นมาซ้ำให้เนาะ เพราะว่างัวแม่นี่อาจสิ อาจสิเป็นสัตว์ดนก็เลยมาซ้ำให้รอบสองจ้ะ นี่จ้ะงัวแม่นี่จ้ะ เราก็ลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะว่ามันสิผ่านรอบบ่ เพราะว่าอยากได้แรงจ้ะ อั่น พันธุ์นี่ ผสมยังบ่ทันได้ได้จักโตนะจ้ะ พันธุ์ เค เอฟ เจ็ดสอง นี่ อยากเห็นผลงานจ้ะ ผลงานคือสิ อั่น ให้ลูกใหญ่อยู่ คือไปเห็นตัวจริงมาแล้วจ้ะ เค เอฟ เจ็ดสอง นี่คือพ่อพันธุ์ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ งัวแม่นี่ก็เป็นงัวแม่ใหญ่นะจ้ะ ผสมไปลูกมาก็คือสิตัวงามอยู่เนาะคันมันติด ก็ภาวนาให้มันติดนะจ้ะ ให้มันผ่านรอบแหน่เด้อ ขอให้ติดนะจ้ะ ก็ไว้ใจเนาะจ้ะ อันนี้หมอก๊อบเนาะจ้ะ บ้านท่าลาดมาผสมให้เนาะจ้ะ ราคาเป็นกันเองจ้ะ บริการทุกระดับประทับใจเนาะจ้ะ อันนี้เอาหัวอาหารมาล่อมันจ้ะ บ่ให้มันดิ้น ลองเบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้ผสมแบบใหม่ ผสมรอบที่สองเนาะจ้ะ เอาหัวอาหารมาล่อกันเนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอฝากช่องด้วยเด้อจ้า ช่องบ้านไร่ชัยชาญจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า